นายธวัชสุรบาลผู้ว่าราชการจังหวัดศรีสะเกษได้นำประสบนิกรทุกหมู่เหล่ากว่า สามหมื่น คนร่วมถวายความอาลัยแด่พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชที่บริเวณสนามหน้าศาลากลางจังหวัดภายหลังจากที่ผู้ว่าราชการจังหวัดกล่าวคำถวายอาลัยแล้วประชาชนชาวศรีสะเกษก็พร้อมใจกันร้องเพลงสรรเสริญพระบารมีอย่างกึกก้องและได้ก้มลงกราบต่อหน้าต่อเบื้องหน้าพระบรมฉายาลักษณ์ซึ่งทุกคนต่างร่ำไห้ด้วยความสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณของในหลวงที่ทรงมีต่อประชาชนชาวจังหวัดศรีสะเกษเนื่องจากว่าพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชได้ทรงเคยเสด็จพระราชดำเนินมาทรงเยี่ยมราษฎรที่ศาลากลางจังหวัดศรีสะเกษแห่งนี้เมื่อปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบแปด และในพื้นที่จังหวัดศรีสะเกษรวมแล้ว สาม ครั้งด้วยกันทำให้ประชาชนชาวจังหวัดศรีสะเกษมีความรักเทิดทูนพระองค์ท่านเป็นอย่างยิ่ง ซึ่งประชาชนชาวจังหวัดศรีสะเกษได้หลอมหัวใจ สามหมื่น ดวงโดยแปลอักษรเป็นรูปหัวใจถวายความอาลัยแด่พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชโดยแปลอักษรเป็นรูปหัวใจอยู่ในกรอบสี่เหลี่ยมภายในหัวใจเป็นรูปเลขเก้าด้านล่างหัวใจจะมีดอกลำดวนสองดอกซึ่งเป็นดอกไม้ประจำจังหวัดศรีสะเกษสื่อความหมายว่าพระองค์ท่านอยู่ในหัวใจของปวงประชาชาวศรีสะเกษตราบชั่วนิจนิรันดร์
ขณะที่พสกนิกรชาวจังหวัดสตูลทุกศาสนากว่า หนึ่งหมื่น คนก็เดินทางมาจากทุกสารทิศนะคะ ทั้งชนกลุ่มน้อยมานิหรือซาไก ชาวเลกลุ่มอุรักราโวย จากเกาะหลีเป๊ะ ประชาชนริมตะเข็บชายแดนเดินทางเข้าร่วมถวายความอาลัยและแสดงความจงรักภักดีเพื่อสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชที่บริเวณศาลากลางจังหวัดสตูลตำบลพิมานอำเภอเมืองจังหวัดสตูลค่ะโดยทางอบจ.สตูลนายสำริดเลียงประสิทธิ์นายกอบจ.สตูลได้จัดแปรรูปขบวนอักษรรูปหัวใจในเลขเก้าไทยหรือรัชกาลที่เก้าจำนวนสองดวงโดยมีคำว่าสตูลอยู่ตรงกลางแสดงความภาคภูมิใจและปลาบปลื้มปิติยินดีเพื่อแสดงออกให้พระองค์ได้รับรู้ว่าคนไทยคนสตูลมีความรักสามัคคีกันที่จะน้อมถวายส่งไปถึงพระองค์ที่เสด็จสู่สวรรคาลัยก่อนร่วมกันยืนไว้อาลัยขับร้องบทเพลงสรรเสริญพระบารมีและเพลงชาติไทย
ด้านนายภัคพงศ์ทวิพัฒน์ผู้ว่าราชการจังหวัดพังงา นายเอกรัฐหลีเสนนายศรีพงศ์บุตรงามดีรองผู้ว่าราชการจังหวัดพังงา นายมานิตเพียรทองปลัดจังหวัดพังงา นายบำรุงปิยนามวานิชนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดพังงา ผู้พิพากษาหัวหน้าศาลอัยการจังหวัด ทหารตำรวจผู้บริหารชุมชน ผู้บริหารท้องถิ่น หัวหน้าส่วนราชการ ข้าราชการพ่อค้า ภาคเอกชนและนักเรียนนักศึกษาจำนวนกว่า เก้าพัน คน จากนั้นได้พร้อมใจกันกล่าวคำถวายความอาลัย และยืนสงบนิ่ง ต่อหน้าพระบรมฉายาลักษณ์พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช และร่วมลงนามถวายความอาลัย ท่ามกลางความเศร้าโศกในครั้งนี้หลังจากเสร็จพิธีดังกล่าวได้มีฝนตกลงมาเปรียบเสมือนน้ำตาของพ่อที่ไหลลงมาจากสวรรค์